น้ำท่วมขนาดไหนครับที่บ้าน สูงขนาดไหน
สูงประมาณ2 เมตรนะ
2 เมตรนะครับ
2 เมตรได้ค่ะ
ครับ
จะไปตั้งแต่กันจ้า
นี่ก็วัดนะครับ รถวัดก็น้ำท่วมหมดเลยนะครับ หลายคัน
ซ้ายมือเต็มเลย
ก็ขนของไว้บนวัดกันเยอะเลยนะฮะ นี่วัดอะไรครับเนี่ยประหลัด
วัด
วัดศรีดอนแท่นนะครับ หมู่อะไรครับ
หมู่ 2ค่ะ
วัดศรีดอนแท่นหมู่2นะครับตำบลกลางเวียงนะครับ โอ้ได้รับความเสียหาย ก็มิดกำแพงวัดเลยนะฮะ
แนวเสาไฟฟ้ากำแพงนะ
นี่ออกไปไหนกันครับ
จะไป
ปากทางเนาะ
อันนี้กลางให้ตัวเอง
ไม่ใช่ครับเขากำลังจะใส่เสื้อชูชีพก็เลยถือร่มให้เขาก่อน โอเค
เรามีอีกนะเรามีอีกคันนะครับ
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาครับวัดศรีดอนแท่น
ไปอยู่ปากกลางเหรอ
รถจมน้ำเสียหายหลายคันเลยนะครับ เยอะมากนะฮะเยอะมาก เกือบมิดกำแพงนะครับ โรงเรียนนะครับไทยรัฐวิทยา45
ช่วยดันด้วยนะแม่พายช่วยดันด้วยนะ